สวัสดีค่ะอันนี้เป็นอะไหล่ท้ายโด่งนะคะ ชุดนี้จะส่งไปสิงคโปร์นะคะ มีบังแดดหลังกันสาดโคมดำมุมดำเพชรนะคะ แล้วก็ไฟในกันชน ST190 นะคะ อันนี้ก็เป็นบังแดดหลังนะคะ บังแดดหลังชิ้นละ 1,150 บาท ฟรีส่งเอกชนนะคะ ส่วนกันสาดชุดละ 799 ฟรีส่งเอกชนนะคะ แล้วก็โคมดำมุมดำชุดละ 2,300 ฟรีส่งเอกชน เป็นโคมเลนกระจกนะคะ คู่หน้า ไฟในกันชนสีส้มเทียบแท้นะคะ งานดีโป้ คู่ละ 699 บาท ฟรีส่ง เมื่อกี้โคมดำมุมดำเป็นงานจีนนะคะ TYJ สนใจสินค้า ชุดไหนทักแชท add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ